สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel เนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีกรกฎเด้อจ้าที่นี่ เอ่อชาวราศีกรกฎเอ่อคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคมเป็นกรอบเวลาคร่าวๆเนาะอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากนี้ก็ได้เฮาบ่ต้องจริงจังกับกรอบเวลาหลายปานใดเนาะเน้นที่เรื่องราวเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่ง บอกกันทุกคลิป จะได้เข้าใจตรงกันเนาะเวลาอ่านไพ่อาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีกรกฎทุกคนก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้น การงานการเงินก่อนเนาะพี่น้องบ่ต้องพูดมาก ราชาดาบขึ้นมาเลย ราชาดาบ Hanged Man เนาะพี่น้อง The Empress ราชาถ้วยหนึ่งถ้วย จะว่าไปแล้วสัปดาห์นี้จะค่อนข้างนิ่งๆชะงักชะงักคือเอ่อถามว่าบางสิ่งบางอย่างที่เฮารอคอยเนาะความสำเร็จของงานเอ่อมีสิบเหรียญขึ้นมา ต้องใส่คำว่าเอ่อ ชาวราศีกรกฎนี่สัปดาห์นี้นี่รอคอยเรื่องเงินพี่น้องรอคอยเรื่องเงินแต่ว่าเอ่อต้องยอมรับว่ามันมาบ่ทันใจพี่น้องคือที่ผ่านมาจะว่าแล้วมีราชาถ้วยมีหนึ่งถ้วยเนาะมันเป็นเรื่องเล่าของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เฮาบางที่เฮาเน้นอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะบางที่เฮาอาจจะเริ่มต้นเฮ็ดเอ่อมีความคิดดีๆบางสิ่งบางอย่างแล้วเฮาเลยเริ่มต้นเฮ็ดไปแล้วเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือบางที่ไอเดียใหม่ของเฮาที่เฮาได้เริ่มวางแผนอีหยังไว้แล้วนะบางคนอาจจะแค่วางแผนยังบ่ได้ลงมือทำแต่ว่าเฮาวางแผนโปรเจกต์เฮาเขียนเฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้วอาจจะรอเงินทุนหรืออาจจะอีหยังประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างเด้อพี่น้องเพียงแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เอ่อที่ผ่านมาเฮาพออกพอใจระดับหนึ่งในเรื่องของการงานของตัวเฮาเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเฮาที่ค่อนข้าง เรียบๆเรื่อยๆแต่ว่าก็มีความสุขมีความพอใจที่ผ่านมาแต่สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เนี่ยมีเรื่องต้องคิดต้องกังวลเพราะว่าเฮาเฮาคิดว่าเงินที่เฮารอคอยก่อนที่เฮารอคอย มันจะมาถึง ในจังหวะสัปดาห์นี้ล่ะอ่า แต่ว่ามันยังบ่มาพี่น้องมันเป็นภาวะหยุดชะงักละโตชาวราศีกรกฎเองเฮาต้องจัดการเฮาต้องแก้ไขมันจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามีหลายเรื่องหลายราวที่เฮาต้องรับมือ เอ่ออาจจะเมื่อยแน่อ่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เมื่อย เอ่อแต่ที่นี่มี The Empress เนาะ ราชินีเหรียญก็มีเข้ามามีไพ่แม่ยิ่งสองคนเอ่ออยู่ในตำแหน่งที่ต้องบอกว่าสามารถให้ความช่วยเหลือเฮาได้ให้คำปรึกษาหารือเฮาได้ผู้หญิงอาจจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเด้อพี่น้องเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเฮาที่เป็นแพ่ยิเอ่อที่เป็นแม่ยิ่ง เอ่อจะสามารถให้ความช่วยเหลือหรือว่าอาจจะมีคำแนะนำดีๆให้คำปรึกษาหรือช่วยเอ่อให้หลายสิ่งหลายอย่างมันคลี่คลายไปได้ด้วยดีช่วยให้การจัดการปัญหาของเฮาราบรื่นมากขึ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องของการหยุดชะงักบางสิ่งบางอย่างเฮาต้องได้อดทนต้องได้รอคอยสำหรับบางคนต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานนำเด้อพี่น้องเฮาต้องมาประเมินใหม่นำว่าเอ่อเป็นหยังมันจงช้าเป็นหยังมันจงเกิดภาวะหรือเป็นหยังมันจงเกิดปัญหานี้เนาะประมาณนี้เฮาต้องมีการปรับปรุงนำแต่ว่าถามว่าเครียดบ่เครียด เครียดแล้วก็คิดหลายอาจจะบางสิ่งมันคือคือมันปัญหามันหลายเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างอีหลีอาจจะมีเรื่องเอ่อทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเนาะมันจะบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดปานใดที่นี่หกเหรียญเอ่อกงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ The Wheel of Fortune นี่ต้องใช้คำว่าเรื่องการเงินนี่รายจ่ายเยอะเอ่อรายจ่ายเยอะแต่ว่าเอ่ออาจจะเป็นรายจ่ายของคนรอบข้างเฮารายจ่ายในครอบครัวพี่น้องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่หรือลูกหลานบริวารของเฮาเองก็คือคนที่เฮาได้รับผิดชอบหรือบางที่ก็บ่แม่นความรับผิดชอบเฮาโดยตรงแต่ว่าเอ่อมีเอ่อเขามาขอความช่วยเหลือเฮาแล้วตัวเฮาเองบางทีเฮาก็อยู่ในฐานะที่ว่าอาจจะปฏิเสธลำบากประมาณนั้นก็ถือว่าเอ่ออาจจะมีรายจ่ายในเรื่องนี้หรือก็เป็นเรื่องของการทำบุญทำทานอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังว่าอย่าให้เฮาต้องเดือดร้อนประมาณนี้เอ่อ Wheel of Fortune ที่ขึ้นมาต้องใช้คำว่าเอ่อบ่ต้องบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเด้อพี่น้องอันนี้เฮาคิดหลายเกินไปเฮาคิดในทางที่ร้ายด้วยความที่ว่า <coughs> เฮาอาจจะคาดหวังไว้หลายเนาะพี่น้องเฮาคาดหวังไว้หลายแล้วก็เอ่อที่ผ่านมาจะว่าไปแล้วเฮาก็บ่ค่อยได้มีปัญหาหนักๆมันก็สบายๆมาแน่แล้วก็เฮาก็คิดว่ามันจะบ่มีปัญหาเพราะมันมาเกิดมามีปัญหามาหยุดชะงักมาก็เลยคิดหลายแต่ก็สบายใจได้เอ่อกงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมานี่บางทีมันจักหน่อยมันก็ปรับมันก็เปลี่ยนไปเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันถึงช่วงเวลาของมันเอ่อช่วงเวลาของมันที่มันจะต้องหยุดชะงักมันก็หยุดชะงักโดยบางทีเฮาพยายามหาเหตุผลแล้วเฮาอาจจะบ่เจอเหตุผลก็ได้ว่าเป็นหยังมันจนหยุดชะงักมันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาก็ได้เพราะว่าเอ่อมีหลายเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเอ่อที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเอ่อเฮาอาจจะเคยรู้อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนเป็นอย่างดีเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะนะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดพลาดเลยเด้พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะเจาะทุกอย่างแต่ว่ามันก็มีเรื่องให้มันเอ่ออันนั้นก็ติดขัดอันนี้ก็ติดขัดเป็นการติดขัดเป็นการหยุดชะงักที่บ่ได้เกิดจากตัวเฮาตัวเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็มีอย่างเดียวที่เฮาจะพอจะหาเหตุผลมาประกอบได้ก็คือเรื่องของโชคชะตานั่นล่ะแต่ว่าทางนี้และทางนั้นเอ่อตั้งแต่ตอนนี้เฮาก็เอ่อจะว่าไปแล้วเฮาก็ปล่อยมือบ่ได้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องมีปัญหาหยังก็ต้องจัดการไปก็ทำให้ดีที่สุดอย่างที่บอกนั่นล่ะอนาคตเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปของมันเองแต่ว่าให้ใจใจเอ่อ ทำใจเย็นๆไว้ก็คือว่าเอ่อจั่งใดกงล้อมันก็ต้องหมุนไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอณตอนนี้เดี๋ยวมันก็หมุนไปเออเอ่อสิ่งที่มันหยุดชะงักเดี๋ยวมันก็ต้องหมุนอยู่ดีมันบ่มีอิหยังชีวิตเรามันจะบ่หยุดอยู่กับที่เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็บ่หยุดอยู่นี่จักหน่อยมันก็หายไปเนาะพี่น้องทำทุกสิ่งเอ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดราชาดาบบ่งบอกว่าชาวกรกฎสู้เต็มที่อยู่แล้วสัปดาห์นี้ราชินีเหรียญสติปัญญาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจะจัดการปัญหาเบื้องหน้าการงานการเงินจัดการได้อยู่แล้วนะพี่น้องขอแต่ว่าเอ่อระมัดระวังเรื่องเดียวคือการคิดมากเรื่องสุขภาพจิตของเจ้าของหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะพี่น้องเอาละเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะอ่ะโอเคต่อไปคนโสดเนาะคนโสดคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยเดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อเบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อเด้อจ้ะสิบไม้เท้าขึ้นมาก่อนเลยสิบดาบราชาเหรียญ The Tower สิบเหรียญเอาละโอ้ด้วยด้วยหน้าไพ่สิบไม้เท้าสิบดาบเอ่อต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อจ้ะเด้อเอ่อปัญหาเรื่องอื่นมีเพียบณสัปดาห์นี้ต้องจัดการต้องแก้ไขแล้วก็แต่ว่าก็บ่ต้องคิดอิหยังหลายสัปดาห์นี้ของคนโสดชาวราศีกรกฎเอ่อชีวิตคืองานอืมสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการงานสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของครอบครัวพี่น้องเอ่อสิบเหรียญสิบถ้วยอ่าสิบเหรียญสิบถ้วยแล้วก็เอ่อสิบไม้เท้าสิบดาบมี The Tower ขึ้นมานำมีราชาเหรียญเอ่อมีไพ่สังฆราชขึ้นมาเก้าไม้เท้า Wheel of Fortune แล้วก็เก้าเหรียญเอ่อจะว่าไปแล้วคือที่ผ่านมาเอ่อต้องใส่คำว่าสิบเหรียญ The Tower เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อนข้างเอ่อชุเฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแบบกระทันหันฉุกละหุกแน่อยู่พี่น้องน่าจะเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวบางที่อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินบางที่ก็เป็นเรื่องที่ครอบครัวเฮาต้องเอ่อมีเรื่องมีราวที่จะต้องเสียเงินก้อนอีหยังประมาณนี้มันอาจจะเฮ็ดให้เอ่อตัวเฮาได้ร่วมรับผิดชอบหรือร่วมมีส่วนร่วมในตัวนั้น มีสิบถ้วยขึ้นมานำ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนาะพี่น้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหลายสิ่งหลายอย่างที่บางที่มันต้องได้ใช้เงินก่อนหรือจั่งใดก็เฮ็ดให้เฮาถามว่าเครียดบ่มันมันต้องเครียดอยู่แล้วเนาะเออไพ่ด้วยลักษณะนี้ เอ่อสิบเหรียญเอ้ยสิบดาบสิบไม้เท้าตอนนี้นี่ทำงานหนักเลยพี่น้องแล้วก็สภาพจิตใจก็ถือว่าบางที่เฮาเครียดเครียดแล้วเฮารู้สึกว่าโตเฮาเองเฮามีปัญหาเฮาเพิ่งผ่านปัญหาใหญ่มาโดยที่ว่า ตอนนี้นี่ยังตั้งหลักบ่ได้ ตั้งหลักบ่ได้ตั้งโตบ่ได้พี่น้องต้อง ต้อง เขาเรียกว่าหยังล่ะ เงยหน้าเงยหัวบ่ขึ้นเลยว่าเถาะไปโง่หัวบ่ขึ้นอันเหตุการณ์เฮ็ดงานนั้นแทบจะบ่มีเวลาแต่ว่าเอ่อ กะเพื่อหยังเพื่อเรื่องเงินพี่น้องเพื่อเรื่องเงิน พอมีชาลาเอ่อราชาเหรียญขึ้นมานำเอ่อถามว่าอารมณ์ความรู้สึกเฮาจั่งใดบ่ดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องแล้วก็รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันบ่ได้ดังใจมันหยุดชะงักตัวเฮาเองเฮาต้องได้ใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเอ่อถามว่าบางที่เกิดปัญหานี้เฮาจะออกจากปัญหานี้ได้บ่บ่ได้ ฮู้ว่ามันเมื่อยมันหนักเอ่อฮู้ว่าเฮาเอ่อความรู้สึกเฮานี่มันมันมันบ่ดีเลยเอ่อพี่น้องบ่ดีมันมีมันมีความเครียดมีหลายสิ่งหลายอย่างอ่าปัญหาที่เกิดขึ้น เอ่อ เก้าไม้เท้าเฮาอยากออกจากจุดนี้ก็ออกบ่ได้เฮาต้องได้อดทนได้ เอ่อรอคอยเพื่อที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปไพ่กงล้อที่ขึ้นมาเอ่อโตชาวราศีกรกฎเองเฮาก็เข้าใจว่าเอาละโอเคเฮาอดทนช่วงนี้ได้เดี๋ยวชีวิตมันก็ไปต่อไปคือกันเป็นไพ่คือกันกับเรื่องการงานการเงินนั่นล่ะพี่น้องโชคชะตาเฮามันกำลังเปลี่ยนมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเอ่อเฮาฮู้ว่าเฮาต้องอดทนเฮาก็อดทนมีที่ปรึกษาไหมมี ผู้อาวุโสเด้อพี่น้องอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นญาติผู้ใหญ่เฮาไพ่สังฆราชที่ขึ้นมานี่ เฮาทำใจให้สบายๆเออทำใจให้สบายเอ่อมีโอกาสเข้าวัดทำบุญประมาณนั้นเพื่อที่จะให้ใจเฮาสบายขึ้นแล้วก็ไพ่พระบ่งบอกว่าโตเฮาเองบ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็อย่าเอ่อกะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนอกจากเรื่องความรัก <laughs> เพราะว่าในเรื่องของความรักเอ่อไพ่พระซอยหยังบ่ได้เด้อนอกจากปลงแล้วก็เอ่อปล่อยวางปัญหาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเองเอ่อในสัปดาห์นี้ให้ชาวราศีกรกฎมั่นอกมั่นใจในโตของเจ้าของเก้าเหรียญที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่อนผ่อนเอ่อผ่อนคลายและทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปที่ไปในทางที่ดีเนาะงานเฮาก็จะดีเงินเฮาจะกลับมาดีคือเก่าโตเฮาเองเฮาดูแลตัวเองได้รวมถึงบางที่เพื่อแผ่ดูแลคนในครอบครัวได้อีกต่างหากจะกลับมายืนได้อีกครั้งนึงเอ่อบ่ว่าบางสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว บางคนเอ่ออย่างที่บอกเนาะเอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาสำหรับบางคนอาจจะบ่แม่นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินเรื่องเงินก็เป็นไปได้บางคนอาจจะเป็นว่าปัญหาการหย่าร้างเนาะพี่น้อง บางที่ที่โสดตอนนี้ก็โสดแบบเป็นหมายก็อาจจะเป็นไปได้คือกันเออโสดแบบเป็นหมายก็เป็นไปได้แล้วก็ถามว่าโตตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเลิกลามาเนาะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็คือโหมงานหนักเลย เอ่อ โหมงานหนักโดยหลายคนอาจจะว่าโหมงานหนักโดยที่ตัวเองบ่ตั้งใจ หรือบางคนโหมงานหนักเพราะว่าบ่อยากคิดหลาย เอ่อ บ่อยากให้เจ้าของมีเวลาว่าง เดี๋ยวมันจะเครียดประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันสำหรับคนโสด แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวความโสดของเฮา เฮาก็จะเฮ็ดให้เฮามีความสุขมากขึ้น ยืนได้ด้วยตัวเองแล้วเนาะ จากนอนแบบอยู่จั่งซี้นี่ เฮาจะยืนได้แล้ว แล้วก็ด้วยพร้อมด้วย เอ่อ ความสุข เอ่อ เงินทอง เอ่อ การงานทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ อดทนจักหน่อยแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้น ต้องอดทนและรอคอย แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างแบบอย่างมีความหวัง แล้วก็พยายามปล่อยวางปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ทำให้ดีที่สุดในส่วนของเรา อ่ะ สำหรับคนโสดราศีกรกฎ อ่ะ หนักอยู่จักหน่อย แต่ว่า เอ่อ จากหน้าไพ่แล้ว ชาวราศีกรกฎ รับมือได้เด้อจ้ะ รับมือได้ด้วยดี เพราะว่ามีความเข้าใจเรื่องของโชคชะตาค่อนข้างดี เข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ เอ่อ เราค่อยๆปล่อยวาง เอ่อ เราค่อยๆปล่อยวางมองตามความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปตามโชคชะตาตามกงล้อที่มันหมุนไปเรื่อยๆของชีวิตเฮา มีความเข้าใจที่ดีมาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับคนโสดชาวกรกฎ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อจ้ะ เอาละ เอ่อ ที่นี่คนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุยเนาะ ไพ่เข้าไพ่ เอ่อ ไพ่เฮาไพ่เขาเนาะพี่น้อง อาจจะสลับกัน อย่างที่บอกแล้วก็เบิ่งเป็นแนวทางก็พอ ให้เน้นที่เรื่องราวโดยรวม ราศีกรกฎ ห้าเหรียญ Judgment เก้าดาบ แปดดาบ ราชาดาบ ชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะคุยกับเมถุนตุลกุมเนาะจ้ะเนาะ ฝ่ายหนึ่ง The Magician Justice The Star The Devil หกไม้เท้า เอาละ เอ่อ ชาวราศีกรกฎแถวบนแถวล่างคนที่เราคุยนำเนาะ อาจจะสลับกันลองค่อยๆพิจารณาเบิ่งเนาะ เอ่อ คนแถวบนชาวราศีกรกฎโตให้เองสภาพจิตใจสัปดาห์นี้ถือว่า เอ่อ สภาพจิตใจไม่ดีเลย เอ่อ เอ่อ มีความผิดหวัง มีความเศร้า มีความเสียใจ เอ่อ มีความรู้สึกว่าโอ๊ยโตเฮาคือบ่มีค่าแท้เนาะ จั่งสิสิเฮ็ดจั่งใดกับสภาวะตอนนี้ เครียดหลายพี่น้อง เครียดหลาย คิดกินบ่ได้นอนบ่หลับ แล้วก็รู้สึกว่ามองไปทางใดก็หาทางออกบ่เจอ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแก้ปัญหาได้ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งออกจากปัญหาหรือ เอ่อ สถานการณ์ตอนนี้ได้ เมื่อยหลายเครียดหลาย อืม ราชาดาบนี่ เอ่อ จะว่าไปแล้วก็มองว่าชาวราศีกรกฎพยายามอยู่นะ พยายามจะจัดการ เอ่อ ถามว่ายอมแพ้บ่ บ่ยอมแพ้ดอก แต่ว่ามันเครียดก็จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ก็ ก็พยายามจะควบคุมแล้วล่ะไป พยายามจะควบคุมสถานการณ์ พยายามจะควบคุมเจ้าของว่าให้ เอ่อ เฮ็ดจั่งใดจงจะทุกสิ่งทุกอย่างจงจะออกจากตรงนี้ไปได้ อืม ตอนนี้อยากจบปัญหาเสียเหลือเกินพี่น้อง Judgment ฮู้ว่าปัญหาคือหยัง โตชาวราศีกรกฎเองฮู้ว่าปัญหาคือหยัง อยากจบแฮง อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ อยากสะสาง อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว คือเรื่องราวบางที่มัน มัน มันหนักเกินไปสำหรับเฮา เฮารู้สึกว่าปัญหานี้เฮาบ่อยากทนแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ากะ ณ ตอนนี้ต้องรอดูว่าสถานการณ์จะเป็นจั่งใด อีกฝ่ายหนึ่งชาวราศีกรกฎอาจจะคุยกับชาวราศีตุลเนาะ กุม แล้วก็มังกรอาจจะมาเขามีส่วนเกี่ยวของนำ เอ่อ ที่นี่แถวล่างเนาะพี่น้อง มี มีบางสิ่งบางอย่าง จะว่าไปแล้วแถวล่างช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขาพิจารณาอยู่ตัว อยู่ในช่วง เอ่อ จะเรียกว่าช่วงพักช่วงผ่อนคลายของ ของฝ่ายนี้ก็เป็นไปได้ เอ่อ ถามว่าฝ่ายนี้พยายามแก้ปัญหาบ่ มันมี Justice มี The Magician ขึ้นมามองว่าเขาก็ฮู้ว่ามีปัญหา รู้ว่ามีปัญหา แล้วก็พยายามที่จะจัดการมันอยู่คือกัน แต่ความพยายามจะจัดการของฝ่ายนี้ เอ่อ เขาบ่มีความเครียด เอ่อ เขาบ่มีความเครียด แต่ว่า เอ่อ ถามว่ามีอารมณ์ที่แบบว่า เอ่อ หมกมุ่นฟุ้งซ่านกับเรื่องนี้บ่ก็มีอยู่ มันมี The Devil เข้ามา เขาก็ค่อนข้างว่า เอ่อ ฮู้ว่ามีปัญหา แต่ว่า บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดคือกัน มองว่า ปัญหาอาจจะเกิดจากฝ่ายนี้ก็เป็นไปได้ มี The Star ขึ้นมานำ ความรู้สึกของฝ่ายนี้ยังบ่ได้ยึดติดกับโตเฮามากจนเกินไปนะพี่น้อง เพราะว่าบางที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า เอ่อ มันตอนนี้มันเหมือนกับจะเป็นช่วงที่ถอยห่างออกไประยะหนึ่ง เอ่อ มันมีความเป็นอิสระอยู่ในไพ่ใบนี้ คล้ายๆกับว่าคนคนนี้ณตอนนี้เขา เขามีอิสระระดับหนึ่ง เอ่อ จากความสัมพันธ์กับเฮา อาจจะเขาอาจจะยังบ่ได้ต้องการผูกมัดไปมากกว่านี้ บ่รู้ว่ามันมีเรื่องอื่นหรือบ่ มี The Devil ขึ้นมา เขามีบางสิ่งบางอย่างปิดบังเฮาหรือบ่ หรือเขาแอบไปเฮ็ดเรื่องราวบางอย่างที่มันผิดต่อเฮา เอ่อ มีการนอกใจหรือมีการไปคุยกับคนอื่น หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขาที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่พอเฮารู้แล้วเฮารู้สึกเสียใจ เฮาบ่ เฮาบ่สบายใจประมาณนั้น เพราะว่าเฮาคิดมากก็คิดมากเพราะเขานี่ล่ะ แต่เฮาก็ ด้วยหน้าไพ่บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังล่ะนะ เฮาก็ฟันธงบ่ได้ล่ะด้วยประมาณนี้ แต่ว่าหกไม้เท้าก็ประมาณว่า ฝ่ายนี้มีแนวโน้มว่าการตัดสินใจ เขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดี จะเฮ็ดจั่งใดความสัมพันธ์มันจึงจะไปต่อได้ เฮ็ดจั่งใดมันจึงจะลงโต มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากไปต่ออยู่ ก็ก็พยายามอยู่ล่ะแต่ว่าความกระตือรือร้นก็จะบ่หลายหกไม้เท้าบางทีตัวเขาเองเขาคิดว่าลึกๆอะนะคิดว่าปล่อยไปจั่งซี้ซะก่อนให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะยังบ่ไปรีบเร่งเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นทั้งปวงในสถานการณ์นี้ในขณะเดียวกันถ้าชาวกรกฎเป็นแถวบนเฮาต้องพิจารณาว่าเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาบ่รีบเร่ง ตัวเฮาเองเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจึงจะออกจากตรงนี้ได้เฮ็ดจั่งใดจึงจะอยากจะจัดการปัญหาได้คล้ายๆกับว่าเอ่อผู้หนึ่งต้องการเคลียร์ต้องการพูดคุยต้องการสะสางแต่อีกผู้หนึ่งเอ่อมีแนวโน้มว่าโอ๊ยจักสิคุยสิเคลียร์อิหยังมันยังบ่ทันได้มีคำตอบอิหยังประมาณนั้น เดี๋ยวขอดู The Devil หน่อย เอ่อบ่แม่น บ่แม่นตีโตออกห่างบ่ล่ะมี The Tower ขึ้นมาเอ่อคล้ายๆกับว่า มีความรู้สึกว่าแถวล่างนี่ ความรู้สึกกับเฮาน่ะเปลี่ยนไปแหมพี่น้อง อันที่ตอนแรกว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นหรือบ่หรือจั่งใดนี่ เอ่อบางทีมันอาจจะเป็นโตความรู้สึกของเขาเองมีบางสิ่งบางอย่างบ่รู้ว่าได้ทะเลาะกันก่อนหน้านี้หรือบ่ พี่น้อง เอ่อแปดดาบบางทีอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ทะเลาะเบาะแว้งแล้วฝ่ายนี้เอ่อโตเฮาเองเฮายังบ่หนีไปไสเฮารู้สึกว่าทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะกันแล้วบ่รู้ว่าเรื่องหยังล่ะแต่ว่าโตเฮาเองเฮายัง ยังยึดกับอารมณ์ความรู้สึกผิดหวังเสียใจนั้นอยู่ เอ่อแต่ว่าฝ่ายนี้เหมือนกับว่าโตเขาเองอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้อาจจะมีการถอยห่างออกเขาอาจจะถอยเขาออกไปก้าวหนึ่งแล้วก็เอ่อยังบ่ได้ยึดติดกับโตเฮามากเท่าที่ควรอาจจะเป็นเอ่อ ความรักมันมันลดลงหรือว่าเขาเริ่มเขาบ่มั่นใจว่าเขาฮักเฮาหรือบ่ มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะมันมี The Tower ขึ้นกับ The Devil เนาะบางทีอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเป็นช่วงทิ้งระยะห่างหรือจั่งใด แต่ก็ยังบ่ได้ตัดสินใจอิหยังนะฝ่ายนี้ The Magician <coughs> แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ อาจจะมีชาวราศีเมษหรือต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนำเด้อจ้ะ จะว่าไปแล้วเอ่อถึงแม้ว่าเขาถอยห่างออกมาแต่ว่ามองว่าในความเป็นเอ่อ The Emperor The Magician นี่เขาก็ยังบ่ไปจากตรงนี้ซะทีเดียวเด้อจ้ะเด้อแบบประมาณว่าเอ่ออารมณ์ความรู้สึกอยากไปข้างหน้าบ่มองว่าอยากไปข้างหน้าอยู่แต่เพียงแต่ว่าเอ่อบางทีเขาก็อาจจะมีวิธีจัดการกับปัญหาในรูปแบบของเขาเองนะรูปแบบของเขาเองโดยที่ว่าเอ่อคนคนนี้นี่ถ้าเฮาไปจี้เขาไปจี้บอกว่าต้องรีบตัดสินใจต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เฮาไปบอกเขาบ่ได้เดะ เขามีความคิดของตัวเองเขาคิดว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจคือเขาจะตัดสินใจว่าเอ่อเขาห่างออกมาเขาจะให้เวลาเป็นโตตัดสินโตเขาเองเขาจะยังบ่รีบร้อนก็คือเขายังบ่รีบร้อนต่อเฮาสิให้เฮาทุกข์ใจหรือเอ่ เฮาทุกข์ใจเฮาเครียดอีหยังปานใดเฮาอยากคุยอยากเคลียร์ปานใดก็ถ้าเฮาไปจำเอ่อเฮาไปจี้เขาหลายๆน่ะมีแต่จะเกิดปัญหานะพี่น้องเขาบ่ฟังเฮาดอกเขาคิดว่าเขาถูกต้องแล้ว ไม่ชอบเรื่องดราม่าเพิ่นว่า เอ่อ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ สัปดาห์นี้ถ้าเฮาคิดว่าเฮาอยากพูดอยากคุยน่าจะยังบ่ได้บ่ได้คุยยังบ่ได้เคลียร์คักเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแฮงแมนขึ้นมานี่มันจะยังคาราคาซังอยู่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 ตรงนี้อยู่เออไผห่างก็จะยังห่างอยู่ไผยังบ่ห่างก็อยู่ในความเครียดไป ถ้าเฮาจัดการกับความรู้สึกเฮาบ่ได้ เอ่อหกเหรียญจะว่าไปแล้วก็ต้องต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเริ่มคิดแล้วล่ะว่าจะไปต่อดีบ่คุ้มค่าบ่ถ้าจะไปต่อเพราะว่าทุ่มเทความสัมพันธ์ไปหลายแล้วแต่มีความรู้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจบางคนทุ่มเทกำลังทรัพย์นำ ไปหลายแล้วรู้สึกว่า การตอบรับที่ได้มาสิ่งที่ได้มามันอาจจะบ่คุ้มกับความทุ่มเทของเฮาอาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎเองก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาคิดว่าอาจจะเป็นแถวล่างเนาะเขาคิดว่าเขาให้เฮาเขาซอยเหลือเฮาทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักการดูแลเอาใจใส่บางที่ให้เงินนำจั่งซี้ เอ่อแล้วคล้ายๆกับว่ามันอาจจะบ่บ่คุ้มค่าในความรู้สึกของเขา นะบ่เป็นที่พอไม่เป็นที่พออกพอใจเนาะเขาอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ก็ได้ว่าจะเอาจั่งใดดีมันก็เลยเป็นช่วงหยุดชะงักแฮงแมนสี่ดาบจะยังบ่มีอิหยังขยับในช่วงนี้ ความสัมพันธ์บ่ขยับสิบไม้เท้าเขามาตอกย้ำว่า มันก็จะอยู่นิ่งๆไปนี่ล่ะสัปดาห์นี้ อัศวินเหรียญขึ้นมาตอกย้ำว่ามันก็สิอยู่นิ่งๆไปนี่ล่ะสำหรับนี่สัปดาห์นี้บ่มีหยังพี่น้องแนวโน้มบ่มีหยังอยู่ซื่อๆทุกอย่างนิ่งๆ แต่ละคนอยู่กับความคิดเจ้าของแต่ละคนพยายาม คิดว่าจะเอาจั่งใดกับความสัมพันธ์ถามใจเจ้าของเฮาก็ประเมินสถานการณ์โตเขาก็ประเมินสถานการณ์ ต่างคนต่างคิดบาดนี้จะบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าชาวราศีกรกฎถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาเมื่อยเฮาบ่ต้องไป ไปรีบเร่งอิหยังเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องไปดึงดันบ่ต้องไปใช้ความพยายามที่จะให้มันไปข้างหน้าบ่ต้องไปพยายามเฮ็ดหยังทั้งสิ้นทั้งปวงอยู่ซื่อๆพยายามไปมันจะเมื่อยซื่อๆมันจะบ่มีหยังขยับทุกสิ่งทุกอย่างจังหวะมันยังบ่ได้พี่น้องอาจจะด้วยเพราะว่าตัวเฮาเองคำตอบเฮาก็บ่ชัดเจนมันมันมีแต่ความเครียดมันมันมันอยู่ในมโนที่กำลังมโนไปแต่ในทางที่บ่ดีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังบ่มีการตัดสินใจที่แน่นอน มีคำแนะนำบ่ เจ็ดดาบสิบดาบ สองดาบ เก้าไม้เท้า เอ่อ ความทุกข์ใจ การหยุดชะงักของความสัมพันธ์ ความเจ็บปวด คือมันอาจจะเฮาไปเฮ็ดหยังมันบ่ได้พี่น้อง สิบดาบเก้าไม้เท้า เฮาต้องอดทน ต้องอดทนแล้วก็ต้องรอ รอจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทาง เอ่อ ที่ขยับไปได้ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ เอ่อ มองว่าทั้งสองฝ่ายก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดคือกัน เจ็ดดาบสองดาบกับสองไม้เท้า เอ่อ มันมีเรื่องที่ต้องคิด มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ จะไปข้างหน้า จะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า หรือจะหยุดความสัมพันธ์หรือจั่งใด ยังพะวักพะวน ยังตัดสินใจบ่ได้ พยายามสิใช้เหตุผล ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตัดสินใจบ่ได้ สองดาบสองไม้เท้า รู้ว่าต้องคิด รู้ว่าต้องตัดสินใจ รู้ว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่งในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงที่ต้องคิดเนาะพี่น้อง ต้องคิดต้องประเมิน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ต้องใช้เวลาอย่างที่ เดอะสตาร์ บอกนี่ล่ะ เอ่อ ความเครียด ความผิดหวัง ความเสียใจหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเฮาเนาะ ชาวกรกฎ ก็ให้เขาคิดในทางที่ดีว่า เอ่อ เวลาที่ผ่านไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป สภาพจิตใจเฮา เฮาก็ต้องดูแลตัวเอง อีกฝ่ายหนึ่งจะให้เขาให้เขามาดูแล เอ่อ จิตใจเฮา มัน มันเป็นไปบ่ได้ เขาก็คิดว่าเขามีหน้าที่ต่ออารมณ์ความรู้สึกของเขา เขาก็ไปจัดการในความรู้สึกของเขาเอง ความรู้สึกเฮา เฮาก็ต้องจัดการเองเนาะ ดูแลเอง ก็ลองพยายามเบิ่ง อ่า คิดประเมินเบิ่งว่ามันโอเคบ่ แล้วเฮาจะเฮ็ดจั่งใดให้เฮาถอยออกมาก้าวหนึ่งคือกันกับเขานี่ล่ะ เขาถอยเฮาก็ถอย เออ ไม้นี่บ่ต้องแบก วางลงซะก่อน รู้อยู่ว่าแบกมันก็บ่ไปไสมาไส เพราะฉะนั้นเมื่อยซื่อๆวางลงนอนอยู่ซื่อๆนี่ นอนอยู่ซื่อๆแล้วก็คิดบาดนี่ คิดว่าจะเฮ็ดจั่งใดดี อย่าคิดว่า โอ้ย เป็นจั่งซั้นมันจั่งเป็นจั่งซี้ เป็นอิหยัง มันชีวิตเฮาคือมีแต่จั่งซี้ มันคือเจ็บปวด มันคือเศร้า เขาคือเฮ็ดจั่งซี้กับเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าคิดจั่งซี้เด้อพี่น้อง ให้คิดว่า เอ่อ เฮาสิออกไปจากตรงนี้ได้จั่งใด เออ เฮาสิออกไปจากนี้ไปจั่งใด ตรงนี้มันบ่เป็นตาอยู่ มันบ่เป็นตาอยู่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝ่ายนั้นเขาบ่เฮ็ดหยังแล้วเฮาล่ะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตเฮา ประมาณนี้มากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หาทางออกด้วยตัวเองจากปัญหา ปัญหาหยังว่าแก้ได้หรือบ่ได้ เฮาก็ลองถามใจเจ้าของเบิ่ง แก้บ่ได้ก็บ่ต้องแก้ก็ออกมาจากตรงปัญหานั้นเลย ถิ่มมันไปปัญหาถ้ามันแก้บ่ได้ ถ้าแก้ได้ก็ลองพยายามแก้เบิ่งเนาะพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดมาผูกปัญหาติดกับเฮานอกจากตัวเฮาเอง เฮาไปถือมันเอง เอาละชาวราศีกรกฎเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ เอ่อ ขอให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดี บ่ต้องไปซีเรียส บ่ต้องเครียดอีหยังหลายเนาะ สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันอีกรอบนึงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า